การเลือกตั้งนายกอบจครับที่กำลังจะมีถึงเนอะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่บอกว่ารอบนี้เนี่ยท่าทางจะสู้กันมัน เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยพรรคก้าวไกลคือก่อนหน้านี้ พรรคก้าวไกลเขาไม่ได้ส่งเป็นคณะก้าวหน้าที่นำโดยคุณปิยบุตรคุณธนาธรแล้วก็คุณช่อนะครับรอบนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลส่ง มีการเปิดตัวไปที่ภูเก็ตแล้วก็ที่อีสานนะครับบางจังหวัดทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูปฏิกิริยาของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งล่าสุดเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยก็เปิดเผยมาแล้วว่าน่าจะสู้แหละทีนี้ก็มีการประชุมกับสสดูว่าพื้นที่ไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ การเมืองท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถือว่าเป็นฐานเสียงหากปล่อยให้ทาง พรรคก้าวไกลเนี่ยไปชนะนายกอบจเยอะๆไปสร้างผลงานเนี่ยทีนี้ละงานหนักเพราะว่าอะไรต้องบอกกันลึกๆตรงๆว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย มีผลงานจากทางคณะก้าวหน้าได้เลือกตั้งไม่ได้ชนะเยอะนะครับแต่ว่าผลงานอย่างเช่นน้ำประปากินได้หรือแม้กระทั่งการแยกขยะที่เรียกว่าเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ย มันคือผลงานที่แบบเห็นเชิงประจักษ์พอถ้าปล่อยให้ชนะหลายๆจังหวัดเนี่ยผลงานมีโดยที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลเลือกตั้งใหญ่รอบหน้าเหนื่อย ทีนี้ถามว่าแล้วข้อดีของพรรคเพื่อไทยถ้าจะไปสู้ท้องถิ่นมันคืออะไรก็คือการทำงานแบบไร้รอยต่อ คำนี้เนี่ยเราถูกใช้ตอนที่ทางท่านพงศพัฒน์พงษ์เจริญเนี่ยหาเสียงผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ได้คะแนนไปเป็นล้านนะเพราะว่าการประสานงานกับรัฐบาลเนี่ยหากอยู่คนละพรรคหากอยู่คนละค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยการประสานงานอาจจะทำได้ยากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เขาเคลมนะเออแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าการบริหารแบบเอกเทศเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นผลงานเดิมที่ทางคณะก้าวหน้าเขาได้เป็น เอ่อพวกเรื่องน้ำประปากินได้เรื่องของการ เอ่อแยกขยะการบริหารจัดการขยะเนี่ยแล้วมันเป็นรูปธรรมเนี่ยก็ก็อย่างที่บอกครับว่าข้างต้นว่าเลือกตั้งรอบหน้าท่าทางจะเหนื่อยถ้าปล่อยให้ทางพรรคก้าวไกลสร้างผลงานได้ดี แต่ก็อย่างที่บอกครับ ดี เอ็น เอ ของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในมุมผมเนี่ยถ้าอยากจะเสนอเพิ่มเติมนะ ก็อาจจะต้องไปสร้างการมีส่วนร่วมให้กับผู้คน ได้เห็นว่าจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ยึดโยงกับภาคประชาชนคือถ้าโผล่มาแล้วคนนี้ได้คนนี้ได้เป็นคนนี้เป็นตัวแทนมาลงในจังหวัดอย่างเงี้ย โดยที่แบบ เป็นลูกคนนั้นเป็นหลานคนนี้มันก็ยิ่งสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างระยะห่างให้กับประชาชนกับพรรคเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะแต่ถ้าสมมติว่า มันมันถามว่ามันได้ไหมคนที่เป็นบิ๊กเนมนะครับเป็นบ้านใหญ่อยู่ตามจังหวัดต่างๆอ่ะณตอนนี้เขาก็ไปซบพรรคก้าวไกลเยอะถามว่าทางพรรคเพื่อไทยถ้าออกมาทางพรรคเพื่อไทยถ้าสมมติว่าใช้กลยุทธ์ที่ swap โดยต่างกันโดยเอาคน no name มาเลยแต่ว่าเขามี potential มี ศักยภาพมีวิสัยทัศน์แล้วดึงกลุ่มกลุ่มคนพวกนี้มาโดยที่ไม่ได้ยึดโยงกับคนที่เป็นบ้านใหญ่หรือขั้วอำนาจเดิมอ่ะมันก็เลยจะทำให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยแลดูว่าเข้าใกล้กับพี่น้องประชาชนโดยที่ นำเสนอมีการดีเบตแย่งแย่งกันว่าใครจะได้เป็นแคนดิเดตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำถ่ายทอดสดผมว่าก็ก็น่าจะดีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าสไตล์ของพรรคเพื่อไทยอ่ะจะเป็นยังไงอะเนาะอืมแต่ก็เบื้องต้นเนี่ยที่ไปสอบถามมานะครับก็จะให้สสในพื้นที่เนี่ยแหละเป็นผู้ที่ดำเนินการเฟ้นหาต่างๆเพราะเอาจริงตัวตัวผมเองอะสนใจการเมืองท้องถิ่นนะ แต่ว่าพอเห็นแดดเนี่ยมันร้อนเหลือเกินก็เลยแบบว่าขี้เกียจเดินก็มาอ่านข่าวให้ทุกคนฟังดีกว่าไม่ต้องไปลงแล้วอบจ. <chuckles>